โอเค 5 บาท 10 บาทก็ยังดีพอเป็นค่าเบียร์นะคะ
ค่ะ คนที่ไม่ถูกก็ได้กินด้วยค่ะ
<laughs>
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นำเสนอเมนูลาบหมูนะคะ วันนี้แซ่บๆแน่นอนค่ะ วันนี้เราจัดชุดใหญ่นะคะสำหรับพนักงานทั้งหมด 28 คนค่ะ เราจะใช้เนื้อหมูทั้งหมด 3 กิโล หนังหมูต้มหั่นนะคะ 1 กิโล ตับหั่น 1 กิโลค่ะ เรามาเตรียมในส่วนของผักกันก่อนนะคะ เราจะใช้เป็นหอมแขกค่ะ ใครจะใช้เป็นหอมแดงก็ได้นะคะ แต่ว่าหอมแขกเนี่ย เวลาเขากินสดๆนี่เขาจะมีรสชาติที่หวานแล้วก็เผ็ดน้อยกว่าหอมแดงนะคะ แล้วก็หัวเขาใหญ่ค่ะ จะทำให้เราซอยง่ายขึ้นนะคะ วันนี้ใช้ 300 กรัมค่ะ ต้นหอมและผักชีลาบนะคะ หรือผักชีใบเลื่อย ใบเลื่อย ใบเลื่อยค่ะ ลิ้นพันกันอีกแล้ว วันนี้ก็ใช้อย่างละ 300 กรัมเหมือนกันค่ะสะระแหน่นะคะ เราใช้ 100 กรัมค่ะ วันนี้มาไม่สวยเลย ตลาดเขาจะมาส่งของที่ร้านนี้ประมาณตอน 10 โมงเช้านะคะ แต่เรามาทำงานนี่ช่วงบ่ายช่วงเย็นแล้วค่ะ ผักเขาก็จะเลยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ บางอย่างเขาก็เก็บใส่ถังน้ำแข็งใส่ตู้เย็นให้ก็ยังโอเคอยู่นะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือใบมะกรูดค่ะ ซอยแบบนี้เลยค่ะ ใบมะกรูดนี่ก็ประมาณ 50 กรัมนะคะ ซอยแบบเล็กๆบางๆอย่างนี้เลยค่ะ เพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ผักที่เราเตรียมไว้ ก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ ปกติก็จะไม่ค่อยได้หั่นนะคะ ไม่ได้ค่อยหั่นให้ดูนะคะ วันนี้ว่างค่ะเลยหั่นให้ดูนิดนึง ผักแกล้มเราก็จะมีเป็นถั่วฝักยาวแล้วก็กะหล่ำปีค่ะ ใครอยากกินผักอะไรก็เอามาแกล้มด้วยนะคะ เมนูนี้แซ่บๆอร่อยแน่นอนค่ะ วิธีทำเริ่มต้นนะคะ เราจะรวนหมูด้วยน้ำมันค่ะ ใครจะใช้เป็นน้ำเปล่าก็ได้นะคะ ไม่จำกัดค่ะ แต่การคั่วด้วยน้ำมันเนี่ย มันจะดึงความหอมของหมูขึ้นมาค่ะ ตอนคั่วเราก็จะใส่เป็นหอมลงไปด้วยนะคะ หอมที่เราซอยเมื่อสักครู่เลยค่ะ ใส่ลงไปคั่วด้วย มันก็จะหอมขึ้นมาอีกนะคะ เวลาเราผัดหมูนี่เราก็ไม่ต้องการที่จะให้เขาสุกเต็มที่ 100% นะคะ สุกมากเกินไปนี่ หมูเขาก็จะแข็งค่ะ รวนให้เขาสุกสัก 50% นะคะ แล้วเราก็จะลงเป็นหนังหมูลงไปนะคะ พร้อมกับตับค่ะ ช่วงนี้มะนาวแพงมากนะคะ ลูกละ 10 บาทค่ะ ตอนนี้ซื้อมาทำกับข้าวพนักงานไม่ไหวค่ะ เราจึงจำเป็นจะต้องใช้ตัวช่วยนะคะ นั่นก็คือผงมะนาวค่ะ อัตราส่วนก็คือ 3:1 ค่ะ เราจะใช้ปริมาณแค่ไหนนะคะ เราก็ใส่ตวงน้ำเข้าไป แล้วก็ สมมติว่าเราใช้น้ำสัก 300 ml เราก็จะใส่เป็นผงมะนาวตัวนี้นะคะ ไป 100 ml น้ำนี่ก็จำเป็นจะต้องต้มให้สุกก่อนนะคะ ต้มให้สุกแล้วก็พักให้เย็นก่อนนะคะ เพื่อ สุขภาพอนามัย เพื่อที่เด็กๆจะได้ไม่ต้องท้องเสียนะคะ แต่ใช้ได้จริงๆนะคะ ไอ้มะนาวตัวนี้คือ โอเคเลยค่ะ ในส่วนของการทำอาหารในร้านนะคะ เขาใช้มะนาวจริงนะคะ ไม่ต้องห่วงร้านนี้ใช้ของจริงค่ะ มะนาวลูกละ10 บาทนะคะ เขาก็ยังสั่งมาสำหรับทำยำวันละ300ลูก วันละ 3,000 นะคะ เฉพาะมะนาวที่ใช้นะคะ แต่ว่าในส่วนของกับข้าวพนักงานที่เราต้องใช้ความเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ย ต้มยำ ต้มยำ ยำอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ต้อง save cost ลงมานิดนึงค่ะ เราคั่วหมูนะคะ ถึงไหนแล้ว คั่วหมูเสร็จแล้วเราก็ ใกล้สุกแล้วนะคะ ประมาณ 50% อย่างที่เล่าให้ฟัง เราก็เติมเป็นหนังหมูต้มลงไปนะคะ หั่นเป็นเส้นๆแบบนี้ค่ะ โอ้ยเห็นหมูบดกับ หนังหมูต้มนี้น่าทำแหนมเนาะ รอบหน้าจะทำแหนมให้ดูดีกว่าเนาะ ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเป็นตับนะคะ หนังหมูแล้วเขาสุกอยู่แล้วค่ะ คั่วนานเขาก็จะหดนะคะ หดเหลือนิดเดียวเองค่ะ แล้วก็ผัดต่อเลยค่ะ คั่วไปเรื่อยๆค่ะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้ทานค่ะ เมนูนี้ง่ายๆค่ะ แต่ว่าแซ่บแซ่บอีหลี เตรียมข้าวเหนียวมารอกันเลยค่ะ ค่ะ พอตับหมูเราสุกแล้วนะคะ หมูเราก็สุกพอดี เราก็มาเริ่มปรุงกันเลยค่ะ เราก็จะใส่เป็นผงชูรสขาดไม่ได้จาลาบ นะคะ ใส่ไปสักช้อนครึ่ง อันเมื่อกี้คือเกลือนะคะ ใส่เกลือด้วยเพราะเราทำเป็นปริมาณมากนะคะ ใส่น้ำปลามากไปเขาก็จะคาว แล้วก็จะไม่ค่อยเค็มเท่าไหร่ มันจะคาวแล้วใช้น้ำปลาเยอะเกินไปนะคะ แล้วก็น้ำปลาตามด้วยน้ำปลานะคะ เมื่อกี้ เกลือน้ำปลาผงชูรส แล้วก็มะนาวที่เราผสมไว้นะคะ ปรุงแค่นี้ก็อร่อยแล้วค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ น้ำจากหมูก็ออกมาเล็กน้อยค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ มีน้ำขลุกขลิกค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่เป็นข้าวคั่วเลยค่ะ และก็พริกป่นนะคะ ข้าวคั่วกับพริกป่นนี่แล้วแต่เพื่อนๆเลยค่ะ อยากใส่เท่าไหร่ ชอบเผ็ดมากก็ใส่มาก แต่วันนี้เราจะไม่ทำเผ็ดมากนะคะ เพราะว่า น้องๆส่วนใหญ่ไม่ชอบทานเผ็ดกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมีพริกทอดเสริมให้อีกทีนึงนะคะ ถ้าทำลาบเนี่ย ถ้าเราคั่วพริกกับข้าวคั่วเองด้วยนะ โอ้ยจะหอมแล้วก็อร่อยมากเลยค่ะ อันนี้ พริกเนี่ยเราก็สั่งสำเร็จรูปมานะคะ ข้าวคั่วเช่นกันค่ะ แต่ของในร้านนี่เราจะทำเองหมดเลยค่ะ พริกป่นข้าวคั่วเราจะคั่วเองนะคะ การคั่วข้าวคั่วก็ไม่ยากเลยค่ะ ใส่ข้าวสารนะคะ ที่เป็นข้าวสารเนี่ย ข้าวดิบเนี่ย ปริมาณตามที่เราต้องการนะคะ แล้วก็คั่วไปพร้อมกับใบมะกรูดกับข่าหั่นเป็นแว่นๆคั่วจนมันออกสีน้ำตาลไหม้เลยนะคะ แล้วก็นำมาปั่นหรือไม่ก็ตำ กลิ่นของใบมะกรูดกับข่าเนี่ยจะส่งให้ ข้าวคั่วเราเนี่ยหอมนะคะ ถ้าทำเองจะยิ่งอร่อยเลยค่ะ พอเราคลุกเคล้าทั้งหมดเข้ากันแล้วนะคะ ทั้งข้าวคั่วพริกป่นทั้งหมูของเรา เราก็เติมเป็นผักที่เราเตรียมไว้ลงไปทั้งหมดเลยค่ะ เหลือไว้นิดหน่อยนะคะ ไว้แต่งโรยหน้าให้มันสวยงามค่ะ แล้วก็ชิมรสชาติตามชอบเลยค่ะ วันนี้จะทำรสจัดนิดนึงค่ะ ทั้งเค็มทั้งเปรี้ยวทั้งนัวนะคะ แต่เผ็ดจะ บางลงนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ตอนนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กลิ่นของเขาหอมมากค่ะ ยั่วๆเลยค่ะ ทั้งกลิ่นที่เราผักที่เราซอยลงไปกับข้าวคั่วเนาะ เพื่อนๆอยากทานข้าวไหมคะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ แต่ตอนนี้เรายังไม่ทันตักใส่จานนะคะ มีคนหิวจัดมาขอแล้ว1คนค่ะ
ดูไม่ออกเลยนะว่าสองเทคอ่ะ
ลูกค้าคนแรกมาแล้วค่ะ ครัวยังเละเทะอยู่เลยค่ะ
ชอบกินหอม
กินหอมขนาดนั้นเลยเหรอ
ชอบกินพริกกินแก้ม
ผักไม่เอาอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ เสร็จไปอีก1เมนู1วันนะคะ 1วันก็จะมี2รอบนะคะ ออเดอร์พนักงาน ก็จะมีอาหารปริมาณมากๆแบบนี้ให้เพื่อนๆได้ชมกัน ใครชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวใบตองด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมจนมาจบคลิปเลยค่ะ ใครที่ดูจนจบคลิปขอให้ร่ำรวยร่ำรวยเงินทองมีความสุขมากๆนะคะ วันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
เอาอะไรอยู่
ตองตากหลาย
มาต้องตากลายที่กินบ่เบิด
แม่นบอ
พอแล้วนิดเดียว
วันนี้คุณมีลาบนะคะ
ค่ะ
จะถูกหวยอีกค่ะ
ค่ะ 5 บาท 10 บาทก็ยังดีพอเป็นค่าเบียร์นะคะ
ค่ะ คนที่ไม่ถูกก็ได้กินด้วยค่ะ